สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก มาไปนี้มาได้ปลาเลย มาจะหาปลาจับปลายะตะ <laughs> ไม่ได้สักตัว เครื่องเรือมันเสียวันนี้ วิ่งเข้าบ้านแล้วเนี่ย ไปดูเพื่อนทำมาปลาอยู่ จับ ไปดูได้ไหมนั่นเขาจะเสร็จแล้ว กำลังลิกอวนอยู่ จะได้หรือเปล่าเนาะเพื่อนลังลิกอวนอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วลูกปลายังไม่ถุงใหญ่ค่ะ กำลังลิกอวนอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้ไหม ลิกวนอยู่ลิกวนอยู่ไม่รู้ปลามีไหมถุงใหญ่ขั้น ถุงอวนถุงอวน ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า จะยกถุงปลาแล้ว ยกถุงปลาอยู่ จะมีปลาเปล่าไม่รู้ ยกถุงปลาอยู่ เรือเราวิ่งแล้วมันถ่ายไม่ถึงแล้ว <laughs> เรือเราวิ่งแซงออกมาเนี่ย ดูบรรยากาศไปก่อนธรรมชาตินะครับ <laughs> เราวิ่งหลบบ้าน ถ่ายทำเพื่อนอยู่กลางทางเมื่อกี้เนี่ย เห็นเพื่อนกำลังสาวอวนจะเอาปลาอยู่ เรือวิ่งมาถ่ายไม่ถือ แต่ดูวิว เราไม่ได้สักตัวเลยวันนี้เนี่ย ได้แต่ถ่ายเปล่าๆ วันนี้ ไม่มีปลาเลย <laughs> ไม่ได้ปลา เครื่องเรือมันเสีย เครื่องเรือเสียไม่ได้ปลาเลย นอนกันอยู่อย่างเงี้ย เครื่องเรือมันเสียไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลา เครื่องเรือมันเสียไม่ได้ปลา <laughs> ดูบรรยากาศธรรมชาติก่อน วันนี้เป็นลม เป็นคลื่น ลมตะวันออกเฉียง เป็นลมหนาว ก็เรียกลมหนาว <laughs> น่าท่องเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละจะมาท่องมาเที่ยวก็ในยูทูบของเราได้เห็นแล้วก็อยากมาเที่ยวเกาะยาว อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงาของเรา มีที่ท่องเที่ยวมากมาย ชายหาดก็สวย มีโรงแรม 5 ดาว สวยๆ งามๆ เรามาท่องมาเที่ยวมาได้เลย มาเกาะยาวไปง่ายมาง่าย มีรถมีแพมีอะไรทุกได้ รถส่วนตัวมาได้ ชาวยูทูบเราจะมาท่องมาเที่ยว ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> สวัสดีครับ